บ้านเก่าหลังนี้ตั้งอยู่สุดซอยที่เงียบเหงา ภายนอกดูเป็นบ้านที่อบอุ่น แต่ภายในเต็มไปด้วยฝุ่น และกลิ่นอับของไม้เก่าที่รอวันผุพัง ผมย้ายเข้ามาเพราะราคาที่ถูกเหลือเชื่อ จนกระทั่งพบกับกล่องกระดาษสีซีดที่ถูกซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้า บนกล่องไม่มีอะไรนอกจากคราบเชื้อราสีเข้ม เมื่อผมเปิดมันออก ภายในมีร่มสีดำเรียบๆคันหนึ่งวางอยู่ และกระดาษสีเหลืองที่จารึกด้วยลายมือหวัดๆ พร้อมหัวข้อที่เขียนว่า กฎ 12 ข้อของการเก็บร่มไว้ในบ้าน ทันใดนั้น บรรยากาศในห้องก็หนักอึ้งลงไปหลายเท่า ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากมุมมืดทำให้ผมต้องรีบอ่านอย่างรวดเร็ว เพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กฎข้อที่ 1 ร่มคันนี้ต้องถูกเก็บไว้ในบ้านเท่านั้น ห้ามนำมันออกไปสู่ที่แจ้ง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม หากมันสัมผัสกับสายฝนโดยตรงในที่สาธารณะ คุณจะไม่มีทางได้กลับมายังบ้านหลังนี้อีก กฎข้อที่ 2 เมื่อคุณกลับถึงบ้านในแต่ละวัน จงตรวจนับร่มทั้งหมดในบ้าน หากจำนวนมันเป็นเลขคี่ และคุณไม่สามารถหาแหล่งที่มาของร่มที่เพิ่มขึ้นได้ ให้คุณนอนหลับในห้องน้ำเท่านั้น การอยู่บนเตียงจะเป็นการเชื้อเชิญแขกที่คุณไม่อยากพบให้มาร่วมฝันด้วย ผมก้มมองร่มสีดำคันเดียวที่อยู่ในกล่อง ความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายออก เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ มันเป็นเพียงร่มธรรมดา แต่ข้อความบนกระดาษนั้นแฝงไปด้วยความรู้สึกที่เป็นจริงอย่างน่าประหลาดใจ ผมตัดสินใจเก็บร่มไว้ในกล่อง แล้ววางไว้ใต้ตู้ตามเดิม โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนี้ ได้เปิดประตูสู่ความหวาดระแวงอย่างไม่มีวันสิ้นสุด สิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่เรื่องเล่า แต่เป็นเงื่อนไขในการดำรงอยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็น กฎเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่ค้ำจุนระหว่างความเป็นจริง กับความสยองขวัญที่รอวันปะทุในบ้านหลังนี้ ในขณะนั้นเอง ความผิดพลาดที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น
ความผิดพลาดที่ว่าคือการที่ผมเปิดหน้าต่างห้องนั่งเล่นทิ้งไว้ในคืนก่อนหน้า เมื่อตื่นมาในเช้าวันใหม่ ผมพบว่ามีหยาดน้ำฝนซัดสาดเข้ามาบนพื้นเล็กน้อย และที่สำคัญ กล่องเก็บร่มที่อยู่ใต้ตู้ถูกลากออกมาเล็กน้อย ร่มสีดำอยู่ในสภาพที่เหมือนถูกหยิบจับ แต่ยังคงอยู่ในกล่อง ผมรีบหยิบกระดาษคู่มือขึ้นมาอ่านต่อทันที ความหวาดกลัวกลายเป็นแรงเคลื่อนเพื่อน กฎข้อที่ 3 ห้ามเปิดร่มในบ้านเด็ดขาด หากมันถูกกางออกภายในตัวบ้าน โดยไม่ใช่คุณเป็นผู้กระทำ จงทำตามกฎข้อต่อไปนี้ทันที กฎข้อที่ 4 หากร่มกางออกเอง คุณต้องเปิดประตูและหน้าต่างที่ใกล้ที่สุดในบ้าน และทำเสียงชูชูชูซ้ำๆเป็นเวลา 3 นาทีเต็ม โดยไม่หยุด ไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม เสียงเหล่านั้นคือเจ้าของที่พยายามเข้ามาทวงสิ่งที่ถูกขังไว้ ผมมองไปที่มุมห้องที่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเงาเข้มขึ้นกว่าปกติ ผมเห็นอะไรบางอย่างที่คล้ายเงาสูงโปร่งกำลังก้มมองกล่องร่มอยู่ตรงนั้น มันไม่ชัดเจน แต่สัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามา ผมแทบจะสำลักเมื่อเห็นว่า ร่มสีดำในกล่องกำลังขยับ และมันกางออกช้าๆ เสียงดังกึกกักของซี่ร่มที่กางออกภายในบ้านที่เงียบสนิทช่างน่าหวาดผวา ผมพุ่งตัวไปที่ประตูหน้าบ้าน เปิดมันออกกว้างจนสุดบ้าน และรีบเปิดหน้าต่างบานใหญ่ เสียงฝนที่สาดเข้ามาไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ผมต้องทำชูชูชูผมทำเสียงกระซิบอย่างต่อเนื่องตามที่กฎบอกไว้ ผมได้ยินเสียงที่คล้ายกับการลากอะไรหนักๆบนพื้นไม้จากห้องนั่งเล่น เสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนผมรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ต้นคอ แต่ผมยังคงทำเสียงชูตามกฎต่อไปไม่ยอมหยุด เมื่อเสียงนั้นเงียบลง ผมปิดประตูและหน้าต่างทันที หันกลับมามอง ร่มถูกพับเก็บไว้ในกล่องอย่างเรียบร้อย ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความหวาดระแวงในใจยังคงอยู่ ผมรู้ว่าร่มคันนี้ได้ถูกสัมผัส และตอนนี้มันต้องการมากกว่าแค่การถูกเก็บไว้เฉยๆ ผมต้องตรวจสอบสิ่งที่ผมพลาดไป และนั่นนำไปสู่การค้นพบความหมายที่แท้จริงของการทำความสะอาดตามกฎข้อที่ 5
ความเครียดจากการเผชิญหน้ากับร่มที่กางเองทำให้ผมพักผ่อนไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามีร่องรอยบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้หลังจากเหตุการณ์นั้น แต่ไม่ใช่ร่องรอยทางกายภาพ หากแต่เป็นความรู้สึกที่ต้องได้รับการแก้ไข ผมกลับไปที่กระดาษคู่มืออีกครั้ง เพื่อหาวิธีจัดการกับสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่สะอาด กฎข้อที่ 5 การทำความสะอาดร่มคันนี้ไม่ได้หมายถึงการเช็ดถู แต่หมายถึงการถวายสิ่งที่ไม่สามารถทดแทนได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ร่มกางเอง คุณต้องสละของรักที่คุณมีเพียงชิ้นเดียวที่ไม่สามารถซื้อใหม่ได้นำไปวางไว้ใต้ร่มที่พับเก็บในกล่อง แล้วปล่อยมันทิ้งไว้หนึ่งคืนเต็ม หากสิ่งนั้นยังอยู่ แสดงว่าการทำความสะอาดสำเร็จ ผมมองหาของรัก และตัดสินใจเลือกสร้อยคอของยายที่ผมไม่เคยถอดเลย มันคือของชิ้นเดียวที่มีความหมายทางจิตใจที่แท้จริง ผมวางมันไว้ใต้ร่มที่พับเก็บในกล่องอย่างลังเล แล้วปิดฝากล่องลง กฎข้อที่ 6 ในคืนที่ร่มถูกทำความสะอาดด้วยของถวาย ห้ามคุณมองออกไปนอกหน้าต่างโดยเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณ หรือเสียงเคาะจากภายนอกก็ตาม เสียงนั้นจะมาจากสิ่งที่กำลังรอคอยของสละ และหากมันเห็นว่าคุณมองมันอยู่ มันจะถือว่าตัวคุณคือของถวายชิ้นต่อไป คืนนั้นช่างยาวนาน ผมได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่หน้าต่างห้องนอน แก๊ก แก๊ก เสียงเคาะเป็นจังหวะที่คล้ายกับปลายนิ้วมือที่กำลังแตะกระจก ผมพยายามข่มตาหลับ แล้วรวบรวมสมาธิไม่ให้เผลอเปิดผ้าม่านมองออกไป ฉันต้องเชื่อมันใช่ไหม นี่มันบ้าไปแล้ว แต่ฉันเห็นเงาพวกนั้นแล้ว ผมพึมพำกับตัวเองในความมืด แรงกดดันทางจิตใจทำให้มือผมสั่นจนกำหมัดแน่น ผมรู้สึกเหมือนมีน้ำตาซึมออกมาจากความกลัวที่ไม่อาจควบคุมได้ รุ่งเช้ามาถึงพร้อมกับความเงียบสงบ ผมเปิดกล่องสร้อยคอยังคงอยู่ แต่ผิวมันดูหมองลงเล็กน้อย ราวกับความสดใสได้ถูกดูดกลืนไป ผมรอดมาได้ แต่ผมต้องระวังมากขึ้น ผมสังเกตเห็นว่าบนกระดาษคู่มือนั้น มีรอยเปียกน้ำจางๆ อยู่ใกล้ๆกับกฎข้อที่ 7 เป็นเหมือนการเตือนจากบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการให้ผมอ่านมันต่อ
รอยเปียกน้ำบนกระดาษคู่มือไม่ได้มาจากฝน แต่มาจากสิ่งที่ผมเพิ่งทำความสะอาดไป มันเป็นร่องรอยของผู้มาเยือนที่ใช้ร่มเป็นสื่อกลาง ตอนนี้ผมต้องจัดการกับร่องรอยที่มันทิ้งไว้รอบบ้าน เพื่อไม่ให้มันกลับมาง่ายๆ กฎข้อที่ 7 ให้ตรวจสอบรอยเท้าหรือร่องน้ำที่ผิดปกติบริเวณท่อระบายน้ำภายในบ้าน หากพบให้โรยเกลือทะเลบริสุทธิ์รอบๆช่องระบายน้ำนั้น และกล่าวคำว่า คุณไม่มีสิทธิ์กางร่มในที่ที่ไม่ใช่ที่ของคุณ ซ้ำๆ7 ครั้ง ผมเดินเข้าห้องน้ำและก้มมองท่อระบายน้ำ ผมเห็นรอยน้ำจางๆ ที่ไม่ควรมีอยู่ในวันที่อากาศแห้งสนิท ผมรีบไปเอาเกลือทะเลมาโรยตามกฎที่ระบุไว้ และกล่าวคำพูดนั้นด้วยเสียงที่หนักแน่น แม้ในใจจะรู้สึกถึงความบ้าคลั่งของการกระทำนี้ กฎข้อที่ 8 ในระหว่างการโรยเกลือ หากคุณได้ยินเสียงกระซิบจากท่อระบายน้ำที่เรียกชื่อคุณ ให้รีบปิดช่องระบายน้ำนั้นด้วยฝาปิดที่หนักที่สุดทันที และอย่าตอบรับชื่อนั้นแม้แต่ครั้งเดียว เพราะนั่นคือการลงทะเบียนชื่อของคุณกับพวกเขา ในขณะที่ผมกำลังกล่าวคำว่า คุณไม่มีสิทธิ์กางร่มในที่ที่ไม่ใช่ที่ของคุณ เป็นครั้งที่ 4 ผมได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบาและแหบผราดังมาจากท่อระบายน้ำ มันเรียกชื่อผมอย่างชัดเจน เสียงนั้นฟังดูเหมือนเด็กน้อยที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ ผมหยุดชะงักไปชั่วคราว แต่ความทรงจำเกี่ยวกับกฎข้อที่ 6 ทำให้ผมควบคุมตัวเองได้ ผมรีบหยิบฝาปิดเหล็กหนักๆ ที่ใช้เหยียบกันพื้นห้องน้ำมาปิดทับท่อระบายน้ำนั้นอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบถูกกักเก็บไว้ใต้ฝาปิดเหล็ก และความเงียบกลับมาอีกครั้ง ร่มคันนี้ไม่ได้เพียงแค่เชิญสิ่งเข้ามาในบ้าน แต่มันกำลังทำให้บ้านเป็นเขตที่สิ่งเหล่านั้นสามารถเคลื่อนไหวได้ผ่านทางเชื่อมที่เล็กที่สุด การทำตามกฎคือการตั้งเขตแดนที่มองไม่เห็นให้แข็งแกร่งขึ้น ความสำเร็จในการปิดกั้นเสียงกระซิบทำให้ผมโล่งใจ แต่ผมรู้ดีว่าพวกเขาจะหาทางอื่นเข้ามา การจัดการกับช่องทางการเข้ามาของพวกเขาเป็นเพียงการซื้อเวลา กฎข้อต่อไปคือการเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่เข้ามาแล้ว ผมต้องเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้าในพื้นที่ที่อันตรายที่สุด ห้องนอนของผมเอง หลังจากปิดกั้นการเข้าถึงทางท่อระบายน้ำ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศในบ้านตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาถูกขัดขวาง และกำลังหาทางเข้ามาโดยตรงผ่านพื้นที่ส่วนตัวที่สุดของผม กฎข้อที่ 9 ในคืนที่ท้องฟ้าเปิดและมีแสงจันทร์ส่องถึง ห้ามคุณนอนหลับในห้องที่มีหน้าต่างเปิดทิ้งไว้ หรือมีแสงจันทร์ส่องกระทบที่นอนโดยตรง แสงจันทร์เป็นเหมือนประตูเปิดสำหรับสิ่งที่ตามร่มเข้ามา มันจะนั่งลงที่ปลายเตียงแล้วรอจนกว่าคุณจะหลับสนิท คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญแสงจันทร์สว่างจ้า ผมต้องย้ายที่นอนไปที่มุมห้องที่มืดที่สุด และใช้ผ้าห่มหนาๆคลุมโปงจนมิด ผมได้ยินเสียงที่คล้ายกับการหายใจที่หนักหน่วงอยู่ใกล้หน้าต่าง เสียงมันแผ่วเบา แต่ทำให้ร่างกายผมชาไปหมด กฎข้อที่ 10 หากคุณถูกปลุกให้ตื่นกลางดึกเพราะความรู้สึกถูกจ้องมอง ห้ามคุณเปิดตาขึ้นมามองโดยเด็ดขาด ให้ทำเป็นว่าคุณยังหลับอยู่ และนับ 7 ในใจช้าๆ การเปิดตาคือการยอมรับการปรากฏตัวของมัน และมันจะขอความช่วยเหลือจากคุณ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักกดทับอยู่ที่ปลายเท้า ความรู้สึกถูกจ้องมองหนักอึ้งราวกับมีใครกำลังยืนอยู่เหนือผม ผมนับในใจอย่างช้าๆ 1 2 3 ผมได้ยินเสียงกระซิบที่อยู่ใกล้หูมาก มันเป็นเสียงเดียวกับที่มาจากท่อระบายน้ำ แต่คราวนี้มันพูดว่า ฉันหาทางออกไม่เจอ คุณช่วยกางร่มให้ฉันหน่อยได้ไหม ฝนกำลังจะตกหนัก ฉันไม่อยากเปียก เสียงนั้นพยายามกระตุ้นความสงสาร และหวังให้ผมทำตามกฎข้อที่ 3 คือกางร่มในบ้าน แต่ผมรู้ดีว่านั่นคือการหลอกล่อเพื่อทำให้กฎทั้งหมดพังทลาย ผมยังคงนับต่อไป 6 7 ทันใดนั้นน้ำหนักที่ปลายเท้าก็หายไป ความเงียบกลับมาแทนที่ ผมรอจนแน่ใจแล้วจึงค่อยๆลืมตาขึ้น แสงจันทร์ยังคงสาดส่องเข้ามา แต่ไม่มีใครอยู่ที่ปลายเตียงแล้ว ผมหลีกเลี่ยงกับดักของการกางร่มในบ้านได้อีกครั้ง แต่การเผชิญหน้าเมื่อกี้ทำให้ผมรู้ว่า สิ่งที่ตามร่มมานั้นฉลาดกว่าที่คิด และมันพยายามใช้กฎข้อที่ 3 เพื่อทำให้ผมทำลายกฎข้ออื่น ๆ ทั้งหมด ตอนนี้เหลือเพียง2กฎสุดท้าย 2กฎที่จะตัดสินชะตากรรมของบ้านหลังนี้ และร่มต้องห้าม
ความล้มเหลวในการหลอกล่อผมให้ทำลายกฎข้อที่ 3 ทำให้สิ่งที่ตามมาเริ่มหันไปหาจุดที่อ่อนแอที่สุดของบ้าน นั่นคือห้องใต้ดิน ซึ่งเป็นที่ที่มันอาจจะพยายามฝังราก เพื่อทำให้บ้านหลังนี้เป็นของมันอย่างถาวร กฎข้อที่ 11 ร่มต้องห้ามนี้ต้องถูกฝังในที่ที่ไม่ใช่ดิน และไม่ใช่ภายในบ้าน ให้หาภาชนะโลหะหนักที่ปิดมิดชิด และวางร่มไว้ในนั้น จากนั้นนำภาชนะนั้นไปซ่อนในห้องใต้ดิน หรือพื้นที่ที่ต่ำที่สุดของบ้าน อย่าลืมล็อกมันด้วยกุญแจที่ทำจากทองแดงเท่านั้น เพราะทองแดงคือสื่อที่ทำให้สิ่งที่ตามร่มเข้าถึงได้ยากที่สุด ผมเดินลงไปในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและกลิ่นเหม็นอับ ผมทำตามกฎทุกอย่าง ร่มถูกใส่ในกล่องเหล็กสนิมเคลอะขละ และถูกล็อกด้วยแม่กุญแจทองแดงที่ผมหาซื้อมาอย่างยากลำบาก ผมวางกล่องไว้ที่มุมที่ลึกที่สุดของห้องใต้ดิน เมื่อผมกำลังจะเดินออกมาจากห้องใต้ดิน ผมได้ยินเสียงบางอย่างที่คล้ายกับการพยายามบิดงอของกล่องเหล็กที่ผมเพิ่งล็อกไป เสียงมันเบา แต่มั่นคงและต่อเนื่อง ผมก้าวถอยหลังมา2-3ก้าวและพยายามทำใจให้เข้มแข็ง ผมเข้าใจแล้วว่าการทำตามกฎไม่ได้หมายถึงการจบเรื่องราว แต่คือการกักขังสิ่งที่กำลังพยายามใช้ร่มเป็นประตูเข้าออก ฉันกักขังแกไว้แล้ว แกไม่มีทางออกมาได้ ผมตะโกนใส่กล่องเหล็กนั้นอย่างบ้าคลั่ง ความเครียดทั้งหมดระเบิดออกมาในประโยคสั้นๆนี้ ผมต้องการให้มันรู้ว่าผมจะไม่ยอมแพ้ แต่เสียงบิดงอของโลหะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ราวกับเย้ยหยันความพยายามของผม ผมรู้ว่าการกักขังนั้นไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะมาถึง และมันเชื่อมโยงกับการป้องกันประตูห้องใต้ดินจากการถูกทำลาย ผมต้องเตรียมพร้อมสำหรับกฎข้อสุดท้าย กฎที่จะบอกถึงวิธีกำจัดหรือผูกมัดร่มต้องห้ามหนีไปตลอดกาล
ทันทีที่ผมปิดประตูห้องใต้ดิน เสียงพายุฝนก็กระหน่ำลงมาทันที มันเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ราวกับต้องการจะฉีกบ้านหลังนี้ออกเป็นเสี่ยงๆ ผมรีบหยิบกระดาษคู่มือขึ้นมาอ่านกฎข้อสุดท้ายด้วยมือที่สั่นเทา กฎข้อที่ 12 กฎข้อสุดท้าย หากคุณได้ยินเสียงร่มกางออกจากพื้นที่ที่ถูกฝัง นั่นคือห้องใต้ดิน จงวิ่งไปที่ประตูหน้าต่างที่ใกล้ที่สุด และทำตามกฎข้อที่ 4 ทันที แต่คราวนี้คุณต้องถือของรักที่เคยใช้ในการทำความสะอาดไว้ในมือ และอย่าสบตากับสิ่งที่กำลังพยายามดันประตูเข้ามา ปั้ง ผมได้ยินเสียงดังสนั่นจากห้องใต้ดิน ไม่ใช่เสียงบิดงอ แต่เป็นเสียงที่ชัดเจนของร่มที่กางออกอย่างรุนแรง จนกล่องเหล็กถูกเปิดออก ผมพุ่งตัวไปที่หน้าต่างห้องนั่งเล่นทันที พร้อมกับกำสร้อยคอของยายไว้ในมือแน่น ผมเปิดหน้าต่างออกกว้าง และเริ่มทำเสียง ชู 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 เสียงฝีเท้าหนักๆ คล้ายคนตัวสูงที่เดินลากเท้าดังขึ้นมาจากชั้นล่าง มันเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องนั่งเล่น และผมเห็นเงาสีดำที่สูงใหญ่ทอดลงบนพื้นบ้าน มันพยายามดันประตูเข้ามา ผมหลับตาลงและยังคงทำเสียงชูต่อไป ผมรู้สึกได้ถึงแรงลมเย็นเฉียบที่พัดผ่านใบหน้า และได้ยินเสียงกระซิบที่เกรี้ยวกราด แกมันคนโง่ แกกักขังฉันไม่ได้ กฎบ้าๆเหล่านี้จะไม่มีความหมายต่อไปเมื่อฉันออกไปได้ ผมยังคงนับเวลาในใจ 150 วินาที 160 วินาที ทันใดนั้น เสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่นกว่าครั้งไหน และเสียงที่พยายามดันประตูเข้ามาก็หายไปอย่างฉับพลัน ผมเปิดตาขึ้นมาอย่างช้าๆ เงาสีดำหายไปแล้ว ประตูยังคงปิดอยู่สนิท ผมรู้สึกเหนื่อยล้าจนแทบจะทรุดลงกับพื้น สร้อยคอในมือผมนั้นเย็นเฉียบและหมองคล้ำกว่าเดิมมาก ผมกลับไปที่ห้องใต้ดิน ประตูห้องใต้ดินถูกเปิดทิ้งไว้ กล่องเหล็กถูกฉีกขาด ร่มสีดำวางอยู่บนพื้นอย่างสงบ ร่มคันนี้ถูกผูกมัดกับผม การเอาชีวิตรอดไม่ได้หมายถึงการกำจัดมัน แต่คือการอยู่ร่วมกับมันภายใต้กฎที่เข้มงวด
ผมกลับขึ้นมาชั้นบนพร้อมกับร่มคันนั้น ผมเก็บมันไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างดีตามกฎข้อที่1แต่นับจากวันนี้ไป ผมต้องอยู่ร่วมกับความหวาดระแวงตลอดชีวิต และต้องปฏิบัติตามกฎทั้ง 12 ข้อที่ถูกจารึกไว้บนกระดาษ ผมเข้าใจแล้วว่า การเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่ตามร่มมานั้น ไม่ใช่การต่อสู้กับมันด้วยกำลัง แต่คือการทำความเข้าใจและเชื่อฟังกฎที่ดูไร้เหตุผลของโลกอีกใบ การที่ร่มคันนี้ถูกกักขังไว้ในบ้านทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นเขตปลอดภัยที่อันตรายที่สุดสำหรับผม แต่ในขณะเดียวกันมันก็กักขังสิ่งที่ตามมาไว้ด้วยทำให้พวกเขาไม่สามารถออกไปสู่โลกภายนอกได้ง่ายๆ ตราบใดที่ผมยังปฏิบัติตามกฎ ผมนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆ และมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังคงตกโปรยๆ แต่เสียงมันไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้มันฟังดูเหมือนเสียงเตือนที่แผ่วเบา บางครั้งการเอาชีวิตรอดคือการเชื่อในกฎที่ดูไร้เหตุผล และทำความเข้าใจว่าโลกไม่ได้มีแค่สิ่งที่ตาเห็น ทุกสิ่งรอบตัวมีคู่มือการใช้งานของตัวเอง และเมื่อคุณค้นพบมันแล้ว คุณต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพราะการฝ่าฝืนเพียงเล็กน้อย อาจทำให้คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของกฎข้อต่อไป
ถ้าคุณชอบกฎแปลกๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามห้องหมายเลข 13 ด้วยนะครับ ติดตามเรื่องราวลี้ลับที่อาจอยู่ใกล้ตัวคุณได้ในตอนต่อไป ขอให้คุณปลอดภัย และจำไว้เสมอว่า อย่าฝ่าฝืนข้อบังคับเด็ดขาด